และนี่คือไอเทมที่ควรซื้อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับ เอาไว้ให้กับคนที่ต้องการแก้ไขปัญหาพื้นที่เต็มในมือถือได้เลยครับ นั่นก็คือ SanDisk Extreme Portable เอส เอส ดี นะครับ สามารถต่อเข้ากับมือถือได้โดยตรง และสามารถที่จะย้ายวิดีโอหรือว่ารูปจากมือถือของเรามาอย่างตัว เอส เอส ดี ตัวนี้ได้ และที่สำคัญเอามาตัดต่อในคอมพิวเตอร์ของเรา สามารถตัดต่อได้บนตัว External Drive ตัวนี้ได้เลยครับ เพราะว่าความเร็วของ เอส เอส ดี ตัวนี้นะครับอยู่ที่ พันห้าสิบ Megabits per sec นะครับ ซึ่งพอมันเร็วขนาดนี้เราเลยสามารถที่จะตัดต่อหรือว่าทำงานบนนี้ได้เลยไม่ต้องย้ายไปย้ายมาเสียเวลา ซึ่งก็จะสามารถทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นครับ หรือว่าใครใช้ iPhone สิบห้า ขึ้นไปนะครับ สามารถใช้ตัวนี้ต่อตรงเข้ากับมือถือของเรา แล้วก็ถ่ายวิดีโอลงไปในตัว External เอส เอส ดี ตัวนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญนะครับ น้ำหนักเบามากๆ เล็กมากๆนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี หกสิบห้า กันด้วย นอกจากนี้นะครับยังมี SanDisk Extreme Pro เอส ดี Card วี หกสิบ กันด้วยนะครับ เอาไปถ่าย โฟร์ เค ได้แบบสบายๆเลยนะครับ รวมถึงมี SanDisk Ultra Dual Drive Go นะครับที่เป็น ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับ สามารถถ่ายโอนข้อมูลจากมือถือของเรา โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเข้าแอป หรือว่าใครที่แบบอยากจะประหยัดพื้นที่ iCloud ไม่อยากจะจ่ายเงินเสียเป็นรายเดือนตัวนี้จัดเข้าไปได้เลยครับ ซึ่งสำหรับ สาม ไอเทมนี้นะครับถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับสาย Content Creator นะครับซื้อไปทั้ง สาม ตัวเลยก็ได้ หรือว่าจะซื้อเอาไปเป็นของขวัญช่วงสิ้นปีนี้ก็ได้นะครับ หากใครสนใจนะครับดูสินค้าได้ในลิงก์ bio ได้เลยครับ